Let's go!
ขึ้นเลย ไปเจอรถกอล์ฟแล้วไปหารถกอล์ฟกัน คันแรกเลย ตรงไงคันที่เขาจอดยืนรออยู่นั่นปะ มาค่ะ ไป ไปจ้าไปหารถกอล์ฟกันค่ะ ไป ไป ขึ้นเลยรถกอล์ฟคันนั้นไปขาขึ้นจะนั่งตรงไหน บัว โอเคขึ้น ครับ ไปแล้วรถกอล์ฟแล้ว มันเป็นไงคะ มันหิวเหรอ มันจะกินมือแล้วนะ กินมือแล้ว บัว บัว ตัวอะไรคะ บัว บัวหน่อยบัวหน่อย บัวหน่อย บัวหน่อย น้ำไปนะ ไป หิวเหรอ
แก้วจ๋า ตัวนั้นมันจ๋า
แก้วจ๋า
แก้วจ๋า แก้วจ๋า แก้วจ๋า
แก้วจ๋า แก้วจ๋า แก้วจ๋า
แก้วจ๋า บัวจ๋า บัวจ๋าเลย
ป้าป้าไปกันไปกัน ไป
แก้วจ๋า
สิงโตจะเกิดร้อง
แก้วจ๋า
พ่อจ๋า
กิน
ลุงบอย
ลุงบอยสวัสดีโทรศัพท์ตกลุงบอยกินโทรศัพท์พ่อเลยนะ
สวัสดี
ให้ไม่เหลือเกลี้ยง น่าจะเติม
โอ้โหตัวบักบึ้บเลยอ่ะ
เป็นไง
ตัวใหญ่มาก
ชาละวันชาละวัน
เออเนี่ยตัวใหญ่สุดมั้ง
เข้าไปเลย
โอ้ย โอ้ไอ้ฟัน
โอ้โหมาอ้าปากใหญ่เลยอย่างงับโทรศัพท์นะลูก
นี่เลย โยนได้เลยครับ
โยนได้เลยใช่ไหม
โยนเข้า เข้าใกล้ๆโยนเข้า
โอเค ฮึบ โอ้
เดี๋ยวเขาเคี้ยวเขากลืนเขาก็จะโผล่มา
มาทางนี้ลูกมาทางนี้มาทางนี้พี่บุญ
ตัวอะไรนะเรียกตรงนี้นะ หญิงหญิงเหรอหญิงหญิง
หนีครับ
หญิงหญิง
หนีมา หนีมาหนีเลย หนีมา
พี่บุญพี่บุญ
หญิงหญิงอายุ
พี่บุญโชว์ความแม่นโยนนะ
หญิงหญิงไหว
มาตรง
กำลังกินเลยจ้าอร่อยไหมจ้าพี่ถั่วแดง
เรียกเขา
พี่บุญมาเรียกตรงนี้พี่บุญ
พี่ถั่วแดงกับพี่อะไรนะพี่ถั่วแดงกับพี่หญิง
หญิงครับ ผม ตัวแดงจะอายุ18ปีครับผม
อ๋อถั่วแดง
ส่วนหญิงนี่จะอายุ30ครับ
เดี๋ยวเรียกเขาลูก
โอ้ ถั่วแดงนี่อายุ30
อย่าเพิ่งโยนโยนทำไมล่ะ
หญิงมา
หญิง
หญิงไปใกล้ๆตัวแดงได้
ตัวไหนถั่วแดงครับ
นี่ครับ
อ๋อถั่วแดง
โอ้ยแรงอันนั้นหญิงหญิง
หญิงมาเนี่ย
ถั่วแดง เป็นไงลูกอร่อยไหม
เดี๋ยวพี่บุญรอก่อน ให้คุณบุญพาป้อน
มาแล้ว เนี่ยเขาอ้าแล้วก็อยู่
ปะ
ใช่ครับตัวผู้จะอยู่ครับหญิงมา
ถั่วแดง
เนี่ยอ้าแล้ว หย่อนเข้าไปบริเวณตอนกลางครับตรงนี้จะ
ถั่วแดง
ตอนกลาง
บุญเรียกไหม
ถั่วแดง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 ลูกแดงแดง
หญิงหญิงโอ้
ถ้าเขามีหญ้าเราก็จะไม่ค่อย
เมินเขาจะเมินนะเนี่ย
โอ้เมินกล้วยเหรอ
เขาเล็งเขาเคยในการเล็ง
โอ้จะกินนะ
หญิงมา หญิงมา
กินทีละกี่ตันลูก
แดงแดงถั่วแดงลูกถั่วแดง
หญ้าเรา 200 ครับ200โล ค่อยๆหย่อนเข้าไป
ถั่วแดง
ค่อยๆหย่อนเข้าไป
ไม่สนใจกล้วยเลย เร็วโอ้โหเอากล้วยมาให้เนี่ย เร็วเร็ว
ไอ้บอกเพื่อนนะบุญมีถั่วแดงกับหญิงหญิง
อืม เอานั่นแหละลูก อีกที
โอ้เริ่มเทิมเลยทุกครั้งมาเห็นแต่มันนอนอยู่ในน้ำ
ถั่วแดง
เวลาให้อาหารจะเป็นช่วง
มันไม่ขยับ
11 โมงแล้วก็บ่าย 2ครับ
ถั่วแดง
แล้วก็2อย่างเยอะ
โอ้ยว้าย
ถั่วแดง ลูก อาปาก โอ้โห exclusive บ้างโอ้โหคราวนี้เอาอ้ามอ้ามอ้ามเลยอ้ามอ้าม
พี่ว่าเย็นมันเหนื่อย บุญบุญ
อ้าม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  โอ้โห โอเคครับโอ้โหสุดยอดเลยพี่บุญเป็นยังไงบ้างวันนี้
สนุก
โอ้โห อ่ะหญิงหญิง ลูก บุญ ฮึบโว้ย อึ๊บโอเคเข้าปากพอดีอ้าวสวยงาม bye bye อ้ามพอแล้วงับเข้าไปเลยเออ